หวานนำเหรอ
คิวที่16อ่ะเผ็ดน้อยไอ้สองไข่อ่ะสองไข่ที่บอกปลาแซลมอนอ่ะเผ็ดน้อยแล้วก็ของหวานหวาน
หวานนำใช่ไหม
ใช่หวานนำ แต่อันอื่นก็คือรสชาติปกติ มันจะมีเผ็ดน้อยด้วยมันมีเผ็ดน้อยลูกค้าน่าจะเผ็ดน้อยหมดเลย ใช่อันเดียวเผ็ดน้อยอันเดียว สาม ไข่หมึกเรามีแค่นี้
นี่ เนื่องจากทัพพีเราตักไม่ทันแล้วนะคะ เราเลยต้องใช้ตัวช่วยเป็นถ้วยใส่น้ำจิ้มแทน
เจ้ฝนบอกว่าเวียนหัวมากเลย
ใช้เสร็จก็ทิ้งเลย ไม่ล้างต่อไม่ใช้ใหม่
ใช่
มันเวียนหัวพี่มันตักทีละทัพพี
นี่คือเป็นเมนู5ไข่
ดีแล้ว รอ
เสร็จถึง20เดี๋ยวขอน้ำอีกรอบ แซลมอนมา ขึ้นบินเลยเถอะ
ขึ้นบินต่อเลยนะครับแผนกขึ้นบิน
บินอยู่ไหนเอ่ยน้องวัด บินที่จะขึ้นใหม่
นี่ค่ะ แม่ของเขามีแค่นี้ใช่ไหม อันไหนไม่หอม ห้าไข่สองแยกหอมค่ะ
ป๊อปป๊อป เอาตังค์ให้ทั้งสอง20
20
ทั้งสองเลยนี่ไง บอกเขาน้ำเต้าหู้ ของหนูเอาวุ้นกับลูกเดือย ให้เขาตักเองนะ บอกของหนูเนี่ยหนูไม่มีอย่าเดินไปหาอยู่ไม่มีเวลาไปคุยกันรู้จักกันอยู่ตั้งแต่มาขายมายังไม่เคยไปเลย
วัดยังไม่ได้ไปเลย
ไม่มีเวลาเลยนะครับ
เออไม่มีเวลาพี่รู้จักกันหมดพ่อค้า
รู้จักแล้ว
ใช่
แม่ค้าแถวเนี้ย
แล้วอยู่ลาดลีด้วยกันนะอยู่แถววัดละ
ครับ อืม
มันลานบินตั้งแต่คิวที่เท่าไหร่อะพี่ อยู่ไหนอะสา
ถ้าทำ ตอนนี้คือเราทำน้ำสดหน้าร้านเราหั่นสดเราอะไรทุกอย่างที่เนี่ยมันก็จะช้าหน่อยแต่มันก็จะดี
ครับแต่มันอร่อยนะครับผม
ใช่ของมันจะดีพี่
นี่ครับ ต้องเอาสดๆไปเลย
ถ้าอย่างไอเนี้ยหั่นแล้วแพ็คแล้วลงลังเนี่ยโอ้โหดูไม่ได้เลยแซลมอนใช
มันค้ำเลยนะครับสี
่ ลูกค้าเข้าใจ สองชุด เจลเซียวหมดปูแดงเค็ม แป๊บหนึ่งนะลูกเหลือ13กับ16อยู่กับพี่แล้วพี่จะลุยน้ำต่อ
อันนี้คือ 20ถึง 30แล้วนะครับผม
แล้วเราจะเอาอย่างนี้ใช่ครับ
ขึ้นทีละ10บินไปเลย ต่อไปก็แผนกโทรตามลูกค้าแล้วทีนี้
เหลือแซลมอนด้วย ได้เหรอวางไว้นั่นเหรอ
ฮัลโหลค่ะ
ปิดฝาไว้
จ้า
ปูแดง
โอเคตอนเนี้ยอยู่ลานอเนกประสงค์ตลาดนัดบางทรายครับ โอเคครับพี่ยังไม่ถึงเลยพี่ตอนเนี้ยกำลังรันคิว
ปูแดงเค็มไม่ปลาร้าลูก
21 ถึง 30ครับผม
หมึกเรียวเซียว
โอเคได้ครับผมยังไงเดี๋ยวพี่มาถึงตรงนี้พี่มาที่หน้าร้านก็ได้ครับผมมันลานอเนกประสงค์ตลาดนัดบางทราย
อันนี้ปลาร้าแล้วก็สามไข่ปูเรียวเซียวแมงดาแซลมอนลงไปแล้ว
โอเคได้จ้าได้จ้า อ๋ออ๋อ พี่จี้คิวอยู่กับพี่จี้ไหม
ครับที่เท่าไหร่ครับ
60เบอร์ใหม่ครับเครื่องนี้ ไป66
60แล้วนะ
66 6 6 6
ปลาเรียวเซียวแดงเค็ม
ยำห้าไข่สองชุดใช่ค่ะ เบอร์โทรครับ 083 768โอเคครับผมจ้าจ้า
ปลาเรียวเซียวบวกแดงเค็ม ปูเรียวเซียวแมงดา บวกแซลมอน นี่อยู่นี่อันนั้นสองไข่บวกม่อนอันนี้สามไข่บวกม่อน น้ำนะจ๊ะ รับอ่ะ
ต่อไปเดี๋ยวพาไปดู วิธีการทำ น้ำยำพริกพันเม็ด
พริกแล้วแต่วันนะพี่ วันเผ็ดกับวันก็ไม่ค่อยเผ็ด ถ้าวันไหนปั่นจนฉุนไม่เผ็ด
เป็นที่สวนใช่ไหมครับ
ฮะ
ไม่ใช่หวานอะไรอ่ะ
คิวที่16ครับ คิวที่16สองไข่อะครับสองไข่ที่บอกม่อนนะครับจะเผ็ดน้อยหวานนะครับเผ็ดน้อยหวานน้ำอะไรหนู
ปลาร้าเจ๊
เอา น้ำสองอย่างเหรอ น้ำอะไรเครื่อง
ปลาร้าปลาร้า น้องวัดมาอยู่ตรงนี้
ถ้าสองเอา มะนาว
น้องวัดน้องวัดมาอยู่ตรงนี้
ด้วย นี่คือลูกค้าไม่มาเอาใช่ไหม รอเรียก
เราเรียกว่า ประตูไหนวะ ประตูไปแล้ว
เจ็ดด้วยนะ
ไม่สงสัยอะไรเพื่อนแม่นะ
อ๋อ โนปิดแล้วเช็ค ปลาร้าปิดแล้วเขย่า
อื้อหือ
โอ้เขย่าให้มันแตกหน่อยป๊อปเอ้ย
ฝาสุดทำไม
เออน่ะเขาฉลาดมากเลยนะน่ะ
ไม่ใช่ขยะ เจ๊ไม่หา ไหนบอกเขาฉลาด
ก็นั่นแหละเรื่องของเธอ
แล้วบอกโอ้
โอ้
เค้ก ไม่ได้ อันนี้ของอะไรเปรี้ยวหวาน16แขนกล้ามขึ้นบอกสอง ได้แล้ว อันนี้ไข่ชาไข่มุกก่อนนะ ไม่ไง ได้เรื่อง ว่าแล้ว แล้ว ขอลูกค้าเช็ค ไปก่อนเลยค่ะ ไม่ได้แต่ง ไม่ได้
พรุ่งนี้เย็นไปไหนกันบ้าง แล้วจะมาปะล่ะ
ไปดิเพื่อนไปไหนอ่ะ
ผม
ไปฉลองรถใหม่เหรอ
ไม่พี่จะทำกับข้าวมากินบ้านแม่ดำก็จะทำกระพงทอดน้ำปลากุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็ พวกแบบบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อะโอเคป่ะ
วัดถามว่าเขาอยากว่า หมูกระทะเหือไม่เอาเลยกินหมูผ่านไปมาผ่านไปสักพักบอกว่ารู้แล้วพรุ่งนี้จะกินอะไรปิ้งย่าง ถามเขา
มันต่าง ปิ้งย่างกับ
บอกหมูกระทะบอกหือไม่เอาหรอกกินแล้วกิน
ต่างเข้าใจไหม
แล้วสักพักบอกว่ารู้แล้วกินอะไรปิ้งย่าง ก็เลยบอก ปิ้งย่างกับหมูกระทะมันคงต่างกันแหละ
มันต่างแหละต่างที่กระทะ อย่าว่ามาดำ
กลับมาทิพย์ ว่าถามว่าถึงยัง
ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้เริ่มทำคิวที่
21.3
13
ก็ต้องมีเบรก
แล้วลงสีไปไหนมา
ไม่มีเบรก
ได้ค่ะ
เอาพวกเรา
โอเค
อะไร
เขาบอกมันต้องมีเบรกเยอะเลยบอกเอาพวกเรา ใจเย็นๆนะถ้าไปกันหมดปิดเองเลย ยกตะกร้ามาวางบนนี้ให้หมด
80กำลังสวย ตอนนี้ข้างล่างมียกรถเหลือไหมหนูรออะไร ของพี่หมดแล้วนะหมดรอบแล้วนะขาดอะไรอ่ะ
อันนี้เขารอน้ำเฉย
อันนี้คือจ่ายหมดแล้วใช่ไหม
รอนะ
เอาหมดแล้วก็คือจบแล้วนะ
จบแล้ว
อันนี้คือรออาหารนะ
โอเค
ไปนี่แล้วนะไม่ข้างล่างมีเหลือไหมหนู
ยกรถที่สอง คิวที่13ค่ะ
13ค่ะ720 บาทค่ะ
คิวที่14
ยกรถเลยค่ะนะ
14 15 16 17 18 19 20ต่อแถวบริเวณตรงนี้ได้เลยครับของได้แล้วค่ะ
1 2 3 4
14ค่ะ
14 15 16 17 18 19 20
น่ากลัวมาก20อ่ะ
15ค่ะ คิวที่15ค่ะ
15โทรเลยเนาะ16ค่ะ
บรรยากาศเรียกคิวนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ลูกค้าถึงจะได้ยินนะครับ ต้องเอาอันนี้ด้วยนะ โทรโข่งอ่ะ
เคยซื้อไม้ลำโพงมาติดแล้วลืมมาลงขึ้นลุกขึ้นไปหล่นลงหมดค่ะ
<laughs> อ๋อ
ก็เลย ตามนั้นค่ะ
ต้องซื้อเนี่ยโทรโข่งแบบ
โทรโข่ง
กีฬาสีอ่ะ
ที่กดใช่ใช่ใช่ครับ
พี่ขอ9คูณ
เวลาจะพูดค่อยกดทีเดียวนะครับ
17ค่ะ
18ค่ะ
คิวที่18
18
ตั้งแล้วไปเลย
19ค่ะ
คิวที่19ค่ะ
19จ้า
พรุ่งนี้ต้องกินน้ำมะนาวนะเนี่ย
คิวที่20ค่ะ
20ค่ะมาแล้ว
ยกรถอีกแล้ว
21ค่ะ อันนี้ของใครอ่ะ
เขาได้คิวที่เท่าไหร่
โอเค
อ๋ออีก
21
2รอบครับ ตอนนี้21ถึง30ครับ โดยประมาณตอนนี้คิวเต็มหมดแล้วครับ
ฮัลโหลค่ะ
ลูกค้าน่าจะประมาณ
ฮัลโหลค่ะ จ้า
อีกหนึ่งครับ
ฮัลโหลค่ะลูกค้า
พี่จี้
ของลูกค้าคิวที่
45เอาอะไรครับ
ตอนนี้
ค่ะ
ผมเลยไม่กล้ารับปาก
ได้ค่ะเอาอะไรครับ45ค่ะพี่จี้
คิวที่เท่าไหร่คะ20
สักครู่นะคะ45ยำยกรสปลาร้าไหมคะ ยำยกรสปลาร้าหนึ่งจ้ะ
เพิ่มเหรอ
ใช่ใช่ใช่ โอเคค่ะ ปลาร้า
ตอนนี้มีอะไรได้มั่งมาทางวัด
ฮะ อีกคิวหนึ่งยากเลยครับผมเพราะว่ายากเลยจริงๆพี่เพราะว่า
เรานับยกรถมาจำนวน
ถูกยากเลย
เป๊ะ
60 กล่อง
ใช่ครับเป๊ะเลยนะ
กล่องก็60 กล่องพอดี
ของพี่คือที่
มันหมดแล้วมันไม่มี
มันไม่ได้เลยค่ะลูกค้า
15
ลูกค้าบางคนมาตั้งแต่2 โมง 3 โมงค่ะ
แล้วครับคือเราไม่กล้ารับปาก
50 บาท ปลาร้าพี่450 บาท ขอ550ครับผม
ลูกค้าที่ได้คิวแรกๆเนี่ยเขามาร้องแต่บ่าย 2
3 โมง
550ครับ
15มาแล้วเหรอ
15มาแล้วค่ะ
17
เมื่อกี้อาหารปลารอไป
21 21 21 21แล้ว กำลังโทร
กำลังโทร
เก้า
อย่าหนูตะโกนสามรอบแล้ว ขอร้องอย่า บางทีเขาอยู่ในรถเขาก็จะไม่ได้ยิน
เออเออหนูเป็นเด็กฉลาด
ใช่ใช่ใช่ครับ
ฮัลโหลค่ะของลูกค้าได้แล้วนะคะ ค่ะโอเคค่ะ
เอาเลยไหม ใส่หมด
ดีไหม
<laughs> มันต้องแบบนี้
ฮัลโหลค่ะลูกค้าของลูกค้าคิวที่19ได้แล้วนะคะ เออค่ะของลูกค้าค่ะคิวที่19ได้ของแล้วค่ะ ค่ะของลูกค้าที่ไหนคะเห็นปะ อยู่ในรถ อยู่ในรถ ถ้าเราตะโกนเจ็บคอเด้อ
ไหนก็จะมีหมายเลข
ตอนนี้ทำข้างบน 21ถึง30ครับผม
เชิญรับยา
51 สองสามรอบเลยครับ
ไม่งั้นเราจะได้แบบไปทำ
ใช่เลยครับ
หาหมอนะ
อีกอันหนึ่ง
แล้วสองแล้วสองจ้ะอยู่ไหมเอ่ย เจอแล้วไข่หมึกมา
อันนี้23 24
30
โทษนะครับ
ครับ
เห็น
มาแล้ว
เออแต่ฉันเห็นมีนิดเดียวเองนะวัดบอกเยอะแยะ
ไม่แค่นั้น อ้าว
เออ หากันเลย ว่าจัดของขึ้นอย่างเดียวเลย
ไม่ได้จัด
ฉันถามเธอแล้วใช่ไหม เออ ฉันถามเธอแล้วใช่ไหม เธอเป็นคนบอกว่าเอาขึ้นเอามาแล้วเอาใส่กล่องแล้วจะถามว่าเยอะหรือเปล่า ก็บอกอยู่ในกล่องหมดนั่นแหละ แล้วเยอะไหมอ่ะ แล้วเยอะไหม
อะไรอะ
เบื่อเบื่อเบื่อ ตลาดใหม่ร้านผลไม้นะสอง ร้านผลไม้ร้านที่ไปเลือกที่ไปซื้อนั่นน่ะ เอาเบอร์ไปเลย
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ FC สวัสดีครับ
นั่นแหละสองฝั่งนั่นแหละมันมีอยู่ ทีหลังอะเช็คของอะไม่ใช่เอาใส่อย่างเดียว